ห่อหมกค่ะ ห่อหมกแล้วค่ะห่อหมกค่ะรับห่อหมกไหมคะ
หญิงวัย 73 คนนี้ เธอไม่ใช่แม่ค้า
ห่อหมกค่ะ
เธอไม่ได้รับจ้างเดินเร่ขายของ
ห่อหมกร้อนๆมาแล้วค่ะ รับไหมคะ
แต่เธอใช้เวลากว่า 55 ปีของชีวิตในการเป็นครู
ห่อหมกค่ะ 10 บาทค่ะร้อนๆเลยค่ะรับไหมคะ
ห่อหมกกระทงเล็กๆแค่กระทงละ
ห่อหมกค่ะ
10 บาท
ห่อหมกค่ะ
ที่ครูเดินเร่ขายมา 20 ปีทุกวัน ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูแทรกอยู่ในทุกลมหายใจของเธอมาทั้งชีวิต
60 บาทค่ะ
ครูคะ เงินหล่นค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ
ครูคะ ไข่เหลือทำข้าวได้แค่5ห่อนะคะ
แสงสุรีเอาข้าวไปแจกเพื่อนๆได้เลยลูก
ค่ะ ครู
หายไปไหนได้ยังไง
ผู้ใหญ่คะ
ค่ะ ดูเงินให้ครูทีนะลูก สวัสดีคุณครูหรือยัง
สวัสดีครูที่ลูก สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ออสนะคะ แม่เขาไปทำงานที่กรุงเทพแล้วพ่อเขาติดคุก
ค่ะ เป็นไงออส หิวข้าวไหม
ครับ
ไป งั้นเราไปกินข้าวกัน
ผู้ใหญ่คะ การไฟฟ้าเพิ่งส่งใบเตือนมาค่ะ พรุ่งนี้ถ้ายังไม่จ่ายโรงเรียนเราก็จะถูกตัดไฟค่ะ ครูจะไม่รับเงินเดือนอีกแล้วเหรอคะ กี่เดือนกี่เดือนก็เห็นครูเอาเงินไปซื้อของซื้ออาหารไปเลี้ยงเด็กๆจนหมดเลย
มีไว้ฉันก็ไม่ได้ใช้อะไรฉันก็กินอยู่กับเด็กๆนี่แหละ
เราลองไปขอเงินกับคุณตาสมานเจ้าของโรงเรียนท่านเพิ่มดีไหมคะ
ไม่ได้นะจ๊ะ ค่าเล่าเรียนท่านก็ไม่เคยเก็บจากผู้ปกครองเลยแค่นี้ภาระท่านก็เยอะมากแล้วอันนี้ไปเถอะ
ค่ะ
เป็นไงแสงสุรีเรียบร้อยดีไหมลูก
เรียบร้อยดีค่ะ ครูคะ ห่อข้าวกลางวันหายไปห่อนึงค่ะ
ทำไมหายอ่ะก็เตรียมมาพอดี ออส อ่ะกินข้าวครูได้จ้ะ
ขอบคุณครับ แล้วครูจะกินอะไรล่ะคะ
ไม่เป็นไรครูไม่หิวหรอก กินกันเลยจ้ะเด็กๆ
ทุกจาน อาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
ผู้ใหญ่ครับ มีโทรศัพท์มาจากบ้านท่านผอ.ครับ
ข้าวสารเกลี้ยงถังแล้วอะจ้ะ พรุ่งนี้ไม่มีหุงให้เด็กๆกินแล้วอะ ฉันขอยืมเพิ่มอีกสักพันได้ไหมจ๊ะ
คือตอนเนี้ย ฉันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันอะ ขอโทษจริงๆนะ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ไฟโดนตัดค่ะครู
ครูใหญ่คะ ทำอะไรคะเนี่ยทำไมตื่นเช้าจัง
ครูทำห่อหมกจ้ะว่าจะเอาไปขายที่ตลาดนะ แต่นี่จะเสร็จอยู่แล้วแสงสุรีไปนอนต่อเถอะลูก
หนูไม่นอนดีกว่าค่ะหนูช่วยครูทำดีกว่า ว่าแต่ครูจะขายยังไงล่ะคะ
กระทงละ10 บาทดีไหม
ดีค่ะ โอ้
ห่อหมกจ้า
ห่อหมกไหมคะ
ห่อหมก ห่อละ
ค่ะ
ห่อละห่อละเท่าไหร่ห่อละ
10 บาทค่ะ
ห่อหมกจ้าห่อหมกอ่านว่าอะไรและแปลว่าอะไรใครตอบครูได้บ้างยกมือ ทำเองเลยนะ
คุณครูคะห่อข้าวกลางวันหายไปอีกแล้วค่ะ
หายอีกแล้วเหรอ เอาของครูไปจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ แม่ หนูเอาข้าวมาให้ น้ำจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ นอนพักเถอะ เอาเงินนี่ไปซื้อยาให้แม่ซะปาน
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนเย็น ก็ไปเอาข้าวที่โรงเรียนมาให้แม่กินอีกนะ
ค่ะ
ขอบคุณจ้ะ ไปลูก เห็นไหมว่าเงิน10 บาทเนี่ยซื้อเศษหมูข้างเคียงได้ตั้งเยอะแน่ เดี๋ยววันนี้นะจ๊ะเราจะทำไข่เจียวหมูสับกินกันดีกว่าดีไหมลูก เป้ มาทำอะไรที่นี่อะลูก
มาเล่นเกมแน่เลยค่ะครู นี่เธอแอบขโมยเหรียญของครูมาเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม
ระวังหน่อยครับครู
ขอโทษจ้ะ
ครูเป็นอะไรไหมคะ
เงินแค่10 บาทเองครับครูเกือบจะโดนรถชนแล้วนะ
เงินแค่10 บาทที่ไหนเงินตั้ง10 บาท
ไม่เป็นไรจ้ะครูไม่เป็นอะไรแล้ว อ่ะเป้ ไปงั้นเราก็กลับกันเถอะ ไป
10 บาทของเธอกับ10 บาทของเรามันไม่เท่ากัน10 บาทที่แม่ให้ไป ได้ไข่เท่านี้เองค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ได้เท่านี้ เราก็กินได้3 มื้อแล้ว
ครูตรวจข้อสอบของพวกเราทุกคนแล้วนะ แล้วครูก็เห็นแล้วว่าลูกๆของครูทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนกันแค่ไหนอยากได้รางวัลกันไหม มาฉลองกัน ไปกินขนมกับเพื่อนๆสิเป้
เงินแค่10 บาทเองครับครูเกือบจะโดนรถชนแล้วนะ
ได้เท่านี้ เราก็กินได้3 มื้อแล้ว
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูก อร่อยไหมออส
อร่อยครับ
ออสเป็นอะไร
คุณครูอย่าตกมันเลย
ครู ครูออกมาทำไมคะ
คุณครูเจ็บมากไหมครับ
ครูไม่เจ็บแล้วจ้ะออส
งั้นครูนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ ครูไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราทำเองค่ะ
จ้ะ
กี่เดือนกี่เดือนก็เห็นครูเอาเงินไปซื้อของซื้ออาหารไปเลี้ยงเด็กๆจนหมดเลย
มีไว้ฉันก็ไม่ได้ใช้อะไรฉันก็กินอยู่กับเด็กๆนี่แหละ ขอบใจทุกๆคนมากนะลูก
พวกเราทุกคนรักครูนะคะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดช
กินข้าวครูได้จ้ะ
ชั่วดี ก่อน
เอาเงินนี่ไปซื้อยาให้แม่ซะไป
อ้อนวอนทุก
ครูทำห่อหมกจ้ะว่าจะเอาไปขายที่ตลาด
บุญบารมีส่ง
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูก
ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิด
โตขึ้น หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นครูเหมือนครูค่ะ
สอนเรา
จ้ะ
อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร เนาะใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
หนูทำตามสัญญาแล้วนะคะ หนูเรียนจบแล้ว หนูจะได้เป็นครูเหมือนครูแล้วค่ะ
ครูภูมิใจในตัวหนูมากนะลูก
แนะนำแนวทางอย่างครู
นักเรียนพูดตามครูนะ Mouse มีตัวอะไรบ้าง M O T S ถูกต้องนะคะ อันต่อไปอันนี้
เคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามา
เราจะทำยังไงที่ ให้เด็กมันเป็นคนดีได้ไม่อยากให้หนึ่งไม่อยากให้เด็กไปลักขโมยเขาสองไม่อยากให้เด็กติดยาสามอยากให้เด็กอ่านออกเขียนได้ครูปรารถนาแค่นี้ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ที่เราได้เกิดมาและได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยครูนึกเสมอ ครูได้ใช้พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ใครมีหน้าที่อะไรให้ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด ใส่ไว้ในใจ
ไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกราน